สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้จะพามาแชร์ความรู้นะครับ การใช้ตะไบนะครับ ตะไบหางหนูนะครับ อันนี้นะครับ ตะไบหางหนูมีลักษณะนี้นะครับ กล้องไม่ซูมนี่ครับ แนะนำนะครับ เวลาไปซื้อนะครับ ฟันเลื่อยยนต์นะครับ ใช้อยู่ที่ตะไบหางหนูขนาด 4 มิลนะครับ ตะไบจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนปลาย ตัวนี้นะครับ ส่วนปลายนะครับ อันนี้ปลายนะครับ ปลายตะไบนะครับ เราจับเวลาตะไบเราก็นะครับ ปลายเข้าร่องนะครับ มันจะมีร่องฟันเลื่อยนะครับ เอียง 45 องศานะครับ แล้วตะไบเราก็นะครับ แทงเข้าไปให้มันบิดนิดหน่อยนะครับ แทงนะครับ แทงบิดตะไบให้มันกินนะครับ ตามแนวฟันเลื่อยนะครับ นี่ครับ แทงสัก 4-5 ครั้งนะครับ จะแก้ปัญหานะครับ เลื่อยไม่คมนะครับ การตะไบถูกต้อง ถ้าตะไบไม่ถูกนะครับ ยังไงก็ไม่คมนะครับ ตะไบยังไงก็ไม่คมนะครับ ตัดไม้ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับ